สวัสดีครับ สมาชิกของ ทรรศนะฟุตบอล VIP นะครับและรายแอด แอดสปิโนซ่านะครับวันนี้กลับมาเจอกันนะครับวันอาทิตย์ที่ สิบ มกราคมนะครับเมื่อวานนี้ทัศนะสามคู่ในคลิปครับก็บวกรับทรัพย์กันสองคู่เสียหนึ่งคู่นะครับยังอยู่ในแดนบวกนะครับวันนี้ฟุตบอลน่าสนใจเยอะนะครับผมจะโฟกัสไปที่ฟุตบอลสามคู่นะครับที่น่าสนใจเหมือนเช่นเดิมนะครับเริ่มกันที่คู่แรกครับไปกันที่ฟุตบอลกันโชเซเรียอาอิตาลีนะครับเป็นการเจอกันระหว่างทางอูดิเนเซ่นะครับเปิดบ้านพบกับนาโปลีนะครับอูดิเนเซ่ผลงานซีซั่นนี้ตกลงไปนะครับแต่ถ้าเกิดดูจากผลงานในบ้านพวกเขาเนี่ยยังเป็นทีมที่เล่นในรังแล้วมีของนะครับสภาพทีมวันนี้ถือว่าพร้อมมากกว่านะครับหลังจากที่คู่กองหน้าได้เควินราซันยาฟิตกลับมาจับคู่กับเคราเดลโดเฟนะครับส่วนแดนกลางสามตัวเก่งนะครับอย่างวาลเรสโรเบโตเปเรราและโรดิโกเดปอนะครับต่างพร้อมลงตัวจริงนะครับวันนี้ครับได้เล่นในบ้านนะครับเจอกับทางนาโปลีซึ่งผลงานเกมลีกซีซั่นนี้ถือว่าตกลงไปอย่างน่าใจหายนะครับและสภาพทีมเนี่ยมีปัญหาพอสมควรสาบขาดสามแกนหลักครับอย่างทางดิสเมอร์เทนคาริดูคูริบารีและวิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับตัวนี้ครับทำให้เกมรับและก็เกมรุกของทางนาโปลีเนี่ยหวังผลลำบากมากขึ้นครับคู่นี้ครับผมมองว่าอูดิเนเซ่เนี่ยในรังยังเป็นบอลมีของนะครับแล้วก็สภาพทีมเนี่ยสมบูรณ์พร้อมมากกว่าอย่างที่เรียนไปกำแพงครับเปิดมาให้ที่นาโปลีครับเป็นต่อ ศูนย์จุดห้า คุณครับซื้อใจบอลรองครับบอกว่าวันนี้อูดิเนเซ่จะไม่แพ้คารังเป็นอย่างน้อยนะครับส่วนคู่ต่อมาครับยังอยู่ที่ฟุตบอลกันโชเซเรียอาอิตาลีนะครับเป็นการเจอกันระหว่างทางปาม่านะครับเปิดบ้านพบกับลาซิโอนะครับปาม่าผลงานแย่จัดนะครับจนตอนนี้หล่นไปอยู่ในโซนต้องหนีตกชั้นนะครับแต่ผมมองว่าการที่ปาม่านะครับมีการเปลี่ยนแปลงกุนซือนะครับปลดฟาบิโอริเวลานี่มาใช้โรเบโตดาเวซ่าครับตรงนี้ครับทำให้โมเมนตัมของทีมเนี่ยน่าจะดีขึ้นนะครับเนื่องจากดาเวซ่าเนี่ยเคยคุมปาม่าแล้วก็ผลงานดีนะครับในซีซั่นก่อนวันนี้ครับแกนหลักแนวรุกอย่างยูไรคุชกาโรเบโตอินเกลเซ่และเชปิโยนะครับต่างพร้อมลงตัวจริงนะครับเจอกับลาซิโอครับซึ่งผลงานนอกบ้านปีนี้ไม่แกร่งเหมือนเดิมนะครับแล้วก็สภาพทีมเนี่ยดูแล้วค่อนข้างล้านะครับหลังจากที่ใช้นักเตะชุดเดิมเนี่ยลงได้ติดต่อกันทีจริงครับกำแพงคนนี้ครับเปิดมาให้ที่ลาซิโอครับเป็นต่อที่หนึ่งเมตรผมมองว่าโอกาสที่ทีมเยือนเนี่ยจะบุกมายิงขาดเป็นเรื่องยากมากคู่นี้ครับเชียร์บอลลองมาว่าบอลของปาม่าเป็นบอลเปลี่ยนโค้ชเชื่อว่าคู่นี้จะไม่แพ้ขาดนะครับแล้วก็มีโอกาสเฮเต็มด้วยการเยื้อผลเสมอได้เชียร์บอลรองเชียร์ทางปาม่านะครับแล้วก็ปิดท้ายครับไปกันที่ฟุตบอล เอฟ เอ ครับอังกฤษรอบสามนะครับเป็นการเจอกันระหว่างนิวพอร์ตนะครับพบกับไบรตันนิวพอร์ตเกรดบอลเป็นรองนะครับเนื่องจากอยู่ลีกทูนะครับแต่นิวพอร์ตเนี่ยพวกเขาเป็นทีมที่ เรียกว่าเป็นเจ้าพ่อฟุตบอลด้วยนะครับเนื่องจากผลงานดีมากและก็เป็นทีมที่จัดหนักจัดเต็มในฟุตบอลถ้วยนะครับวันนี้ครับเจอกับทางไบรตันซึ่งเกรดบอลชื่อชั้นเหนือกว่าเยอะนะครับเนื่องจากอยู่ในลีกสูงสุดนะครับแต่ผมมองว่าสมาธิหลักเนี่ยของไบรตันอยู่ที่การหนีตกชั้นในพรีเมียร์ลีกมากกว่านะครับแล้วก็เกมนอกบ้านเนี่ยหวังผลลำบากกำแพงครับเปิดมาให้ที่ไบรตันนะครับเป็นต่อ หนึ่งจุดห้า คุณครับซื้อใจเชื่อเห็นครับเชื่อว่าสุดท้ายวันนี้จะไม่แพ้ขาดคาหลังนะครับเชียร์บอลรองเชียร์ทางนิวพอร์ตนะครับวันนี้ครับสามที่คลิปนี้ฟุตบอลคือวันอาทิตย์เชียร์บอลรองนะครับเชียร์อูดิเนเซ่เชียร์ปาร์ม่าและเชียร์นิวพอร์ตครับเฮงเฮงรวยรวยไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ